สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันดีครับ อันนี้คือต้นตะไลครับ บางคนก็เรียกตะไลคงคา บางคนก็เรียกต้นคงคาเดือดครับ นี่ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับที่ชอบมีปุ่มมีปมมีภูพรตามโคน มองดูเหมือนต้นไม้โบราณครับ สังเกตดูตามชื่อ ตะไลคงคา คงคาเดือด ก็น่าจะเป็น ต้นไม้สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง อาจจะ ใช้ได้ทั้งรากและเปลือกและเนื้อไม้ อันนี้คือใบ เวลาเขามีลูกลูกเขาจะเป็น ฝักบางๆ คล้ายๆกระดาษนะครับ เวลาแห้งก็จะปลิว แล้วก็จะมีเม็ดติดอยู่ที่ฝักเขา นี่ครับลักษณะของใบต้นตะไลคงคาหรือว่าคงคาเดือด ช่วงนี้ป่าไม้ก็ยังเขียวขจีอยู่ครับ แต่ว่าอีกไม่นานประมาณเดือนหน้าเนี่ย ป่าก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีฟางแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะมีปุ่มมีปมแบบนี้ครับ เนื้อไม้จะเป็นเนื้อไม้สีออก สีขาวๆขาวแบบเนื้อไม้นะครับ ไม่ใช่ขาวแบบกระดาษ อันนี้ก็มีร่องรอยถูกตัดโค่นครับ แต่ว่านานแล้ว อ๋อ มันยังสดอยู่ครับ มีดผมไม่ค่อยคมครับมีดมันร่อย ก็เนื้อไม้ก็แข็งใช้ได้ครับ นี่ก็โดนตัดไปนานแล้ว ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือนางที่แตกขึ้นมาใหม่ครับ 6 นาง เมื่อกี้ยืนอยู่ฟากโน้นมองไม่เห็นครับ ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ ต้นตะไลคงคาหรือว่าคงคาเดือด ไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่ง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ